นายจ้างที่ดีเริ่มต้นง่ายๆด้วยการขึ้นทะเบียนลูกจ้างเข้าสู่ระบบประกันสังคม อีกหนึ่งหน้าที่ของนายจ้างคือการดูแลลูกจ้างให้สามารถทำงานได้อย่างสบายใจ ซึ่งเริ่มต้นได้ง่ายๆ ด้วยการขึ้นทะเบียนลูกจ้างเข้าสู่ระบบผู้ประกันตนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งลูกจ้างที่ขึ้นทะเบียนจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายจากการเป็นผู้ประกันตน และยังเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับนายจ้าง ให้สามารถประกอบธุรกิจได้อย่างราบรื่น ทั้งนี้นายจ้างจะต้องขึ้นทะเบียนลูกจ้างภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันเริ่มทำงาน โดยจะสามารถขึ้นทะเบียนได้ง่ายๆ ผ่านระบบ e-service ที่ www.sso.go.th สำนักงานประกันสังคมขอมีส่วนร่วมในการดูแลลูกจ้าง เพื่อให้นายจ้างสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 ได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง